ได้ปรบมืองวดสีไม้ถือสามตัวเต็มๆครับผมทั้งไหลสดพร้อมเด้อนะครับ ผลงานเพลงที่มีความหมายเพราะๆของพี่ตั๊กแตนชลดานะครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องทั้งบ้านนะครับ หวังว่าจะมีความสุขไปกับทุกๆ ผลงานเพลงนะครับ ผิดพลาดประการใด สิบนิ้วของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ขอน้อมรับความผิดพลาดไว้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับ เอาบัดนี้ครับ ช่วงเวลาที่พี่น้องรอคอยก็มาถึงแล้วมื้อนี้ดึกแน่บ่เป็นหยังครับ แถมเวลาให้พี่น้องได้ม่วนซื่นจนฮอดวินาทีสุดท้ายครับ ช่วงนี้นำพาแฟนๆพบกับนางเอกสาวเสียงตาสะออนหลายครับ น้องอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหคครับ
สาวผู้เผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บอดเอา คนละเพลง สาวผู้เผลอมาทางนี้ เรามีที่ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกระจาย บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องย้านผัวสิด่า อย่าสิมัวเกรงใจยา น้องอายมาให้ฟ้าวม่วน
เอาสวดๆ ได้พี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
สวดให้ลูกสาวนะพี่น้องครับผม ป๊าด ขอบคุณแดนเซอร์มากๆเลยนะครับ เอาอีหล่าทักทายพี่น้องบ้านเฮาสะก่อน
สวัสดีจ้า น้องอาย สกุณาพรจ้า
อีหล่าคือบ่บอกเก่งๆ คืออยู่ทั้งห้อง <laughs> อยู่ทั้งห้องเพิ่นเว้าดีดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้เพิ่นล่าเริงแฮงนะครับผม ปกติเพิ่นสินั่งซื่อๆอยู่ มื้อนี้แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ เพราะว่ามันสิมีไอ้สะดอกว่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่น้อง ผิดพลาดประการใดนะครับ พอขอรับไปแต่เพียงผู้เดียวได้อพี่น้องเด้อนะครับ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยนะครับ ผมลองออกไป
อีหล่าร้องผิดท่อนต้องขออภัยในเด้อจ้า
จ้า แต่แม่แม่พี่พี่ๆได้ยินเสียงอีหลาว่าจ้าซื่อๆกับใจอ่อนละล่ะอีหลาเอ้ย
จ้า
ขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณนะครับมาลัยออนไลน์นะครับ ที่มอบให้น้องอ๊ะอายแล้วก็มอบให้กับนกพงศกรในมือนี้พร้อมนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้อีหลามีเพลงไม่อหยังมาฝากพี่น้องอีกก็ลูก
หนูจำบ่ได้จ้า <laughs> ดนตรีขึ้นลองได้อยู่
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ดูจำมาได้จ้าพะนะ เอาดนตรีขึ้นกันนะมันเพลงอีหยังตอบไปนี่ อาจารย์ จะไม่ยืนหมดอายุอีหยังอยู่ข้างพัดลมเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวนี้ ไปถ่ายคลิป <laughs> คือมาบอกเมียมาถ่ายหาย แม่เฒ่ามุ่นนั่นคือมาเอิญมาถ่ายให้ คือยากคักแต่ยอถ่ายคลิปนี่แม่ เนาะเนาะอีหลานเนาะมาไทย